สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำเรียกว่าแนะนำแล้วกันครับ การต่อกล่องไฟแดด2ปลั๊กครับ ใส่ อันนี้เป็น สายไฟสมายครับ เป็นสมายสี่เกียร์ ก็ไม่มีอะไรครับ กล่องแดด ปกติมันจะมีสาย6เส้น สาย6เส้นมันก็จะมี เส้นนี้ เส้นบนซ้ายนี่ครับ บนซ้ายคือเส้นนี้จะเป็นน้ำเงินเหลือง สายน้ำเงินเหลืองเนี่ยครับ มันจะเข้าไปที่พัสเซอร์นะครับ สายนี้ก็จะเป็นสายกาว เครื่องนะครับ กาวทั้งรถทั้งคัน สายนี้เป็นดำแดงครับ สายนี้ปกติมันจะเป็นดำเหลืองนะครับ เป็นปลั๊กตัวบนปลั๊กมันจะมี2ปลั๊ก แต่ ปลั๊กเก่ามันขาด ผมก็เลยทำการต่อ คือเอาง่ายๆสาย อื่นสายเดิมก็มีน้ำเงินเหลือง น้ำเงินเหลืองเส้นบน สายเขียวกาว แล้วก็ เส้นนี้ดำเหลือง คือสายไปไฟไปคอยนะครับ ก็ต่อพ่วงกับสายเดิมเลยครับ แต่นี้ผมต่อพันเก็บไปเรียบร้อยแล้ว แต่ผมปอกแล้วผมแนะนำว่าการต่อสายผมแนะนำให้ผมบัดกรีนะครับ ในการต่อผมไม่ได้พัน อย่างเดียว ไม่ได้เอาสายไฟพันกันเฉยๆ แนะนำให้บัดกรี ก็ไม่มีอะไรครับ ง่ายๆก็4เส้น ก็ต่อตามสีเดิม น้ำเงินเหลือง เขียวกาว แล้วก็เส้นนี้ ดำเหลืองครับ ไปคอย ก็ต่อกับผมก็เอาพ่วงกับสายเดิมเลย พ่วงกับสายเดิม3เส้น แต่ เส้นนี้ครับ เส้นนี้ เส้นนี้เป็นไฟบวก แบต กล่องแดดมันเป็น คนละระบบกับ กล่องเทน่าครับสมายครับ แดดเป็น DC ครับ ไฟตรง กล่องพวกนี้เป็น AC ครับ ใช้ไฟ จาก มัดไฟครับ มีคอยสตาร์ทขึ้นมาเลี้ยงกล่อง ผมก็เลยเอา เส้นแดงดำตัวเนี้ย แต่ต่อไปแล้ว แล้วผมก็เดิน ใหม่เลย เดินเก็บเข้าสายผมเก็บดีๆ ผมมาต่อกับสายดำเส้นนี้ครับ สายดำเส้นนี้เป็นเส้นของ ปลั๊กไฟสต็อปเบรกครับ เส้นดำก็คือ เป็นไฟบวก เป็นไฟบวกที่ผ่านสวิตช์กุญแจแล้ว เป็น ไฟบวกหลังสวิตช์กุญแจครับ เรียกง่ายๆก็คือ สวิตช์กุญแจมันจะมี4เส้น จะมี4เส้น มีดำขาวแดงเขียวกาวแล้วก็ ขอไปกล้องโฟกัสไมโครฟาสแล้วก็มีเส้นดำนี้ ถ้าเอามิเตอร์วัดจิ้มกับเส้นดำเส้นนี้ แล้วก็จิ้มกับ สีดำเส้นนี้ คือเส้นเดียวกันครับถึงกันหมดครับ ก็คือไฟบวกก็จะมาเส้นแดงนี้ แล้วก็ผ่านสวิตช์กุญแจแล้วก็จะออกเป็นสายสีดำ บางคนถามทำไมต่อแบตตรงเลยไม่ได้เหรอต่อได้ครับแต่ รถเราก็จะดับเครื่องไม่ได้ครับ ถึงต้องมาต่อสายสีดำ ผ่านสวิตช์กุญแจ เอาไว้ตัดต่อไฟบวก แบตเส้นนี้เส้นแดงดำนี่ครับ เอาไว้ดับเครื่องครับไว้ตัดไฟบวก แล้วก็แนะนำการต่อนะครับแนะนำการต่อพวกสายพวกนี้ แนะนำให้บัดกรีครับมันจะชัวร์เราไม่ต้องมากังวลเรื่องสายเป็นขี้เกลือ หรือไม่แน่น แล้วก็แนะนำเรื่องว่ากล่องตัวนี้เป็นระบบ DC แนะนำว่าควรจะใส่ แบตนะครับถามว่าไม่มีแบตก็ใช้ได้ครับ ติดได้ครับ แต่ความคิดของผมคือผมคิดว่ามันไม่เสถียรเท่ากับ รถที่มีแบต แนะนำให้ใส่แบตดีกว่าครับ ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากครับ